สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เกิดอะไรขึ้น อาจารย์เซียว อาจารย์โจและอาจารย์หลิวตายแล้ว ใครคือคนที่ปล่อยกลิ่นไอสังหารอันน่ากลัวนั่น อาจารย์ซูเกิดอะไรขึ้น ใบหน้าของอาจารย์ทั้งหลายเต็มไปด้วยความสงสัย หลังจากนั้นอาจารย์สามคนและผู้คุ้มกันสองคนก็เสียชีวิตในช่วงเวลาสั้นๆมีอีกสองศพที่มุมนั่น จากเสื้อผ้าของพวกเขา พวกเขาน่าจะมาจากกลุ่มผู้คุ้มกันด้วยก่อนหน้านี้กลิ่นไอสังหารที่น่าเกรงขามนั้นถูกปล่อยออกมาซึ่งเป็นสิ่งที่ปลุกเร้าความสงสัยแก่ทุกคน อาจารย์เมิ่งพาศิษย์หญิงคนนี้กลับไปพักฟื้น ซูรั่วเสวียเมินเฉยต่อทุกคนและเรียกอาจารย์หญิงมา นางอุ้มเจียงอี้และอธิบายให้ทุกคนฟัง เหตุการณ์นี้ซับซ้อนมากข้าคิดว่ามันคงดีที่สุดสำหรับทุกคนที่จะไม่ถามอะไรมากมาย มันคงจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเจ้าที่จะรู้เรื่องเช่นกัน เมื่อรองเจ้าสำนักฉีกลับมา นางจะให้คำอธิบายแก่ทุกคน เมื่อซูโรเสวียเอ่ยชื่อรองเจ้าสำนักฉีนั้น มันแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้ร้ายแรงมากเพียงใด นางขัดขวางอาจารย์และผู้คุ้มกันไม่ให้ถามคำถามอีกต่อไป แต่ผู้คุ้มกันบางคนยังคงมองซูรั่วเสวียด้วยสายตาที่น่าสงสัยและไม่ต้องการจากไป อาจารย์คนอื่นๆเริ่มออกไปรอบๆเพื่อปลอบใจเหล่าศิษย์คนอื่น อะไรนะจางซุนอูจี้ที่อยู่ในรถม้าที่อยู่นอกหุบเขากำลังฟังรายงานจากสายลับเขาแสดงความไม่เชื่อออกมาและอุทานออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ล้มเหลวเหรอเจียงอี้ฆ่าสมาชิกห้าคนจากองค์กรยมทูต อาจารย์สามคนก็ตายด้วยเช่นกันตอนนี้เจียงอี้อยู่ในการคุ้มครองของอาจารย์และผู้คุ้มกัน และไม่มีทางที่จะเคลื่อนไหวได้ ชายที่คุกเข่าต่อหน้าเขาเป็นผู้ชายสวมเสื้อคลุมผู้คุ้มกัน ชายคนนั้นพยักหน้าและพูดว่าข้อมูลได้รับการยืนยันแล้วและสมาชิกขององค์กรยมทูตก็เริ่มล่าถอย พวกเขาสูญเสียเวลาที่ดีที่สุดในการโจมตีและดูเหมือนว่าพวกเขาจะตำหนิเราในการให้ข้อมูลที่ผิดเป็นไปไม่ได้ต่างซุนอูจี้ยังไม่เชื่อและพูดอย่างเย็นชา เจียงอี้อายุเท่าไหร่เขายังคงเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์ในตอนที่อยู่เมืองเทียนอี้อยู่เลย เพียงไม่กี่เดือนเขากลับเพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้ถึงระดับนี้ แม้ว่าเขาจะมีพรสวรรค์ที่ท้าทายสวรรค์ก็ตามอย่างมากที่สุดเขาควรจะฆ่าใครสักคนในขั้นที่สองหรือสามของขอบเขตจื่อฝูได้ แต่มันเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะฆ่าผู้ที่อยู่ขอบเขตจื่อฝูได้มากมายเช่นนี้ น่าขันนักผู้คุ้มกันส่ายหัวและถอนหายใจ ใต้เท้าน้อยอาจารย์เซียวและอาจารย์อีกสองคนนั้นตายจริงๆแล้วข้อมูลนี้ก็ได้รับการตรวจสอบโดยคนของเรา พ่อ ตอนนี้เราควรทำเช่นไรดีขอรับ ทำไมไม่รายงานเรื่องนี้กับฝ่าบาทและขอให้เขาส่งสายลับจากตระกูลเจียงมาฆ่าเจียงอี้ล่ะขอรับไม่ไม่มีทาง จางซุนอูจี้พ่นลมหายใจออกมาอย่างยาว ขณะที่พยายามระงับความตกใจดวงตาที่ไร้กาจของเขาหันไปมาหลายรอบก่อนที่เขาจะพูดว่า นี่หลิวไม่สามารถเคลื่อนไหวใดๆได้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ก่อนที่เราจะไปถึงสุสานของราชันสวรรค์ มิฉะนั้นจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนอื่นที่จะคาดเดาเรื่องนี้ได้ หากเจียงอี้ตายทุกอย่างก็จะดูปกติ แต่ถ้าเขาไม่ตายและจอมพลกองทัพทหารตะวันตกรู้เรื่องนี้ แม้แต่สถานะองค์ชายของเขาก็จะถูกเพิกถอนใบหน้าของผู้คุ้มกันหันมาอย่างแรง เราส่งคนของเราไปจัดการไหมขอรับ เราประสบความสูญเสียมากเกินไปอาจารย์เซียวและอาจารย์อีกสองคนเสียสละ เราต้องฆ่าเจียงอี้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเขาน่ากลัวเกินไปถ้าเขามีชีวิตอยู่อีกไม่กี่ปีเขาก็จะกลายเป็นเจียงเปียหลีอีกคน จางซุนอูจี้พูดด้วยความกลัวและความเศร้าเขาไม่ทราบว่าเจียงอี้ฆ่านักฆ่าทั้งห้าจากองค์กรยมทูตหรืออาจารย์ทั้งสามได้อย่างไร แต่เจียงอี้มีศักยภาพมากเกินไป เขาจะไม่ให้เจียงอี้ได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เขาพึมพำกับตัวเองสักครู่ก่อนที่จะเปิดเผยกลิ่นไอที่โหดเหี้ยมในสายตาของเขาออกมา ไปซะเรียกผู้อาวุโสหงมาที่นี่ ผู้อาวุโสหง ผู้คุ้มกันนั้นดูตกใจเขารู้เรื่องของผู้อาวุโสหงเช่นกันเขาเป็นผู้คุ้มกันลับของจางซุนอูจี้และเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยว จางซุนอูจี้ต้องการเรียกเขามาจริงหรือ เขาไม่กลัวว่าจะตกอยู่ในอันตราย ยิ่งไปกว่านั้นเขาสามารถใช้หน่วยคุ้มกันลับได้จริงหรือผู้คุ้มกันเต็มไปด้วยความสงสัยแต่เขาไม่กล้าพูดเรื่องไร้สาระใดๆออกไป เขาลงจากรถม้าทันทีและหายไปในความมืด ประมุขน้อย ในไม่ช้าชายที่สวมเสื้อคลุมสีดำก็พุ่งเข้ามาในรถม้า จางซุนอูจี้พูดว่า ผู้อาวุโสหงทำอะไรให้ข้าหน่อยฆ่าใครบางคนซะบุคคลนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ถ้าเขาไม่ตายเขาจะนำโชคร้ายมาสู่ตระกูลจางซุนในอนาคต ผู้อาวุโสหงที่สวมชุดสีดำส่ายหัวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ประมุขน้อยท่านคงรู้กฎดีอยู่แล้ว ข้ารู้กฎแต่ด้วยสิ่งนี้เจ้าคงต้องทำใช่หรือไม่ จางซุนอูจี้หยิบป้ายสีดำออกมาและมีคำว่า จางซุน ถูกแกะสลักเอาไว้ดวงตาของผู้อาวุโสหงมีประกายขึ้นมาขณะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ป้ายของหัวหน้าตระกูลเป้าหมายคือผู้ใดกัน ปากของจางซุนอูจี้มีความโหดเหี้ยมขณะที่เขาพูดว่า เจียงอี้ ศิษย์นอกสำนักและตอนนี้เขาอยู่ในหุบเขา เมื่อเจ้าเข้าไปในหุบเขาจะมีคนนำทางเจ้าให้จำไว้ว่ารีบจัดการรวดเร็วและไม่ทิ้งร่องรอยใดๆถ้ามีคนอื่นอยู่ใกล้ๆฆ่าพวกเขาทั้งหมดซะร่างกายของผู้อาวุโสหงหายไปจากรถม้าในพริบตาเดียว ร่างกายของเขาเหมือนเงาที่หลบสายตาทุกคนได้ง่ายๆเมื่อเขาเข้าไปภายในหุบเขา ความวุ่นวายภายในหุบเขาสงบลงแต่ศิษย์ทั้งหลายก็ไม่กล้าที่จะเดินไปไหนมาไหนพวกเขาทั้งหมดถูกรวมตัวกันในรถม้าข้างๆอาจารย์ขณะที่รอให้รองเจ้าสำนักทั้งสามกลับมา พวกเขาไม่แน่ใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของพวกเขา หากไม่มีการป้องกันของเหล่าจอมยุทธขอบเขตเสินโหยว ไม่มีใครกล้าที่จะเคลื่อนไหวใดๆภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน ซูรั่วเสวียและอาจารย์หญิงอีกหลายคนมารวมตัวกันและมีผู้คุ้มกันแปดคนที่อยู่ข้างๆพวกเขา ในขณะที่เจียงอี้ก็อยู่ในรถม้าคันเดียวกับซูรั่วเสวีย ดูเหมือนว่าอันตรายจะลดน้อยลงแต่ซูรั่วเสวียยังคงระแวดระวังนางมีความรู้สึกไม่ชอบมาพากลและรู้สึกว่าผู้บงการเหตุการณ์นี้ยังคงมีแผนสำรองเสียงระเบิดดังก้องจากส่วนลึกภายในหุบเขา ทำให้ศิษย์หญิงจำนวนนับไม่ถ้วนร้องเสียงดังออกมา ซูรั่วเสวียเลิกคิ้วของนางขึ้นและการแสดงออกของนางก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อรู้ว่านี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีและศัตรูอยู่ที่นี่ เนื่องจากมีความวุ่นวายในส่วนลึกของหุบเขา อาจารย์และผู้คุ้มกันก็พุ่งไปที่นั่นตั้งแต่ได้ยินเสียง ผู้คนจำนวนมากตายไปในคืนนี้หากจำนวนผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่รู้ว่าจะอธิบายให้รองเจ้าสำนักฉีฟังเช่นไร เมื่อซูรัวเสวียเห็นว่าอาจารย์หญิงคนอื่นๆก็รีบไป นางอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยการช่วยไม่ได้นางวางเจียงอี้ไว้ในรถม้าก่อนที่จะตวัดกระบี่ของนางและยืนบนเสาของรถม้า นางกำลังรอให้ศัตรูมาถึงที่นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้ได้รับการวางแผนมาอย่างดีโดยคนที่มีสถานะที่นับถือและมีพลังมหาศาล ซูรั่วเสวียไม่รู้อย่างแน่ชัดว่าเป็นใคร แต่นางรู้ว่าเป็นคนจากตระกูลเจียงหรือไม่ก็ตระกูลจางซุนแน่ๆพวกเขาใช้สัตว์อสูรขั้นสามมาสามตัวเพื่อล่อให้รองเจ้าสำนักทั้งสามออกไป จากนั้นพวกเขาก็ใช้หนูทะลวงภูผามาสร้างความสับสนวุ่นวาย และในที่สุดใช้นักฆ่าและสายลับภายในสำนักมากำจัดเจียงอี้หากไม่ใช่เพราะเจตจำนงแห่งการสังหารที่น่ากลัวของเจียงอี้ เขาคงจะเป็นศพไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้แผนแรกของพวกเขาล้มเหลวแต่พวกเขายังคงไม่ยอมแพ้พวกเขาล่อให้อาจารย์ทุกคนออกไปอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าการลอบสังหารครั้งสุดท้ายนี้ต้องน่ากลัวอย่างแน่นอนซูรั่วเสวี่ยเข้าใจแล้วว่าถ้านางไม่หนีไปตอนนี้นางคงต้องถูกฝังไปพร้อมกับเจียงอี้เสียงอ่อนนุ่มดังก้องดังขึ้นขณะที่ซูรั่วเสวี่ยปิดตาเล็กน้อยเมื่อนางสัมผัสถึงความแข็งแกร่งของศัตรูที่กำลังจะมาถึงนางก็ส่งรอยยิ้มที่สลดใจออกมาขณะที่นางมองไปที่เจียงอี้ซึ่งอยู่ในรถม้าและถอนหายใจเบาๆเจียงอี้เจ้าเคยช่วยชีวิตข้าไว้ครั้งหนึ่งข้าจะถูกฝังไปพร้อมกับเจ้าในครั้งนี้และทุกสิ่งที่เราติดค้างกันไว้ถือว่าจะจบลงเพียงเท่านี้ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวของตระกูลจังซุนมาถึงแล้ว
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ